อือหือ อื
โอ้โห
ม
อีตูลงเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ อย่าดังไฟพี่น้องว่าจะเห็ดแนวกินครับ เห็ดแนวกิน หิวเข่าวแล้วพี่น้อง เขาเศร้าจะว่าสามโมงเช้าท่านนี่เห็ดอยู่เนี่ย
สวัสดีจ้า
อย่างน้องพาว
สวัสดีจ้าฟ้าดอกหุ่ง
ผัดบะฮุงตำพี่น้อง นี่เด้
สวัสดีค่ะ
มันได้เห็นกินเนี่ย
กำลัง แกงอีลอกแกงอีลอกใส่ไอ้ใส่เห็ดเอามาจากบ้านพี่น้องมีเห็ด เห็ดเพาะน้ำเห็ดเห็ดอีหยังเห็ดกระดาษบ่เพิ่นเอิ้น เห็ดกระดาษแล้วก็นี่พี่น้อง แม่เป้ง
ไม่เป้ง
ฝากมาจากบ้านพี่น้อง
มีอีหลอกครับ อีหลอกกระบุกแหละครับกระบุกแล้วก็มีเห็ด แล้วก็แม่เป้งเดี๋ยวมาที่แกงครับพี่น้องแกงอีหลอกใส่นี่นะครับ
มีหลายอย่างหลายแนว
ในหลายอย่างครับพี่น้อง ก็ว่าจะตำหุงน้ำครับ นี่ก็โยกอไผ่ก็แล้วพี่น้องฟ้าไผ่คือเก่า
ย่างลูกลูกชิ้นก็มี อยากอะไรก็เฮ็ดกินอันนี้ก็สิย่างลูกชิ้นน้ำ นี่พี่น้อง ของเสียบเฮาปลาทูเค็ม
ปลาทูเค็มกับลูกชิ้น
ย่าง
คือเห็ดหลายอย่างที่กินหมดบ่ล่ะ
เอา เบิดเหมือนคือเก่าลูกสาวว่า
หมดบ่นะลูกว่าหมด เดี๋ยวเบิ่งไข่อึงลึงแล้วพี่น้องเด้อ
กำลังแบบนี้
เดี๋ยวก็ใส่กระโปรงมาได้ละจังน้อยเนี่ยจะได้ซื้อกระโปรงใหม่ละ
เอาหัวยุ่มเอา นี่พี่น้องบอกห้องสุกกับนี้ ห้องสุกกับนี้ มันหลายมันเจอเลยมันสิบ่แซ่บ
ข้าวเบียร์เขาก็ตำแล้วพี่น้อง ตำใส่พริกแห้งเนาะครับ ต้มน้ำจะน้ำพี่น้อง
ผมมันยังไงดีกว่า
ครับเข้าบ้านเขาเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ แซ่บๆแล้วมื้อนี้ บอกอย่างเงี้ย
น้ำเดือดแล้วพี่น้องโอ้ โมโหยังหนัก เอาเห็ดลงเลยพี่น้อง
เห็ด
เห็ดลงเลย อันนี้ข้าวเบียร์พี่น้อง ตำไว้แล้วลูกสาวตำไว้ อืม เพราะว่าอีหลอกเขาต้มไปแล้วเนาะพี่น้องหันเอาไว้ลงโดนมันก็สิเปื่อย เขาต้องเอาอย่างนั้น
มันหลาย
ขาดบ่ได้พี่น้อง
ปรุงเลย
ปลาร้า หอมหอม แต่น้ำมันใส่มือนี่ อู้หอมค่ะ เกลือเล็กน้อย ผงนัวจ้ะ คนน่ะกระเบียมันแตกกันพี่น้อง อือมันนี่อีหลอกพี่น้อง อืม เพราะว่าเขาต้มแล้วมัน ลงเลย กวดตัวเลยพี่น้อง ช็อตเด็ดพี่น้องเป่ง เป่งใส่น้ำมัน มันเสียบมันหูไป นี่โอ้ยอวดตัวเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บพักแท้ อาหารบ้านเฮาสุดยอดเลยเด้พี่น้องสิ ปิดฝามันเดือดจักน้อยเนาะ พี่น้องเด้อมันเดือดจักน้อยกัน
โอ้ยจะแซ่บ
หม้อกระเดือดแล้วพี่น้อง เดือดแล้ว ไอ้ตู้ลงเลยบัด ไอ้ตู้ลงเลยพี่น้อง อือหอมใส่หมดปะหลายคนปะ
พอแล้ว
ปวดตัวเลยพี่น้องเอ้ยคนไม่เป็นแต่แสบแต่หมอว่าไง ผมไล่แตก นี่พี่น้องเห็ดเพาะก็มีเห็ด อวดตัวเลยมาเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำกันได้อพี่น้อง ซีมึงกันบัด อ๋อมีหลอก แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ อือหือสุดยอดได้พี่น้อง
ปลาทูเค็มจ้ะ
พริกน้ำ
ปิ้งปลาทูเค็มจ้ะ
พริกเผาสูง
อืม
เนอะ
ไปเฮ็ดงานก่อน
โอ้ยบ่ได้กินข้าวน้ำลูกดอกลูกพี่น้องเอ้ยงานเขา
โอ้ยหลังแก
งานเขาก็ทันหันเลยงานเร่งครับ
เราไปเฮ็ดงานก่อน
ไปหาเงินก่อนพี่น้อง <laughs> หาเงินเขาบริษัทนี่แหละ
<laughs>
พกน้ำพร้อมพี่น้องพกน้ำพร้อมพกน้ำพร้อม
ตำบักหุ่งจ้าอย่างหนึ่ง
จ้าตำบักหุ่ง
โอ้ย มือสั่น เฮ็ดปลาทูเค็ม เวิน
โอ้โหน่ากินค่ะ
น่ากินมากแซ่บค่ะ เอาซอสตักมา
เอาซอน นี่เดี๋ยว
มันสีโคขาดแล้ว
จาก
อืม ใส่หลายจักหน่อยจ้ะ อืมหัวขาด
หัวขาด
ต่อ
อ่ะ
เจ้าพริก
ใช่ละ
ใส่พริกจ้าพริกป่นพอพอ
อื
เดี๋ยว
ม
บีบนาว
บักนาว อือหือ
ให้เปรี้ยวๆจะแซ่บ
หอมบักนาวคักจ้า
มาเด้อ มาเด้อจ้า ใช่ไป
อืม เอาเดี๋ยวนะ
อื
แซ่บแซ่บแซ่บ
ม ตำบักหุ่งจ้า
อืม
อื
พริกแห้ง
ม แต่แซ่บคักน้ำลายไหลแล้ว
ตำพริกแห้งพี่น้อง อ่ากินได้บัดนี้
เสร็จแล้ว ก็แกงจ้า อืม อืม แต่แซ่บคัก โอ้ พอก่อน หอนๆเลยจ้าอืมพอ
อืม มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้า
กับข้าวกันแล้วแล้วจ้า
เป็นตาแซ่บ
อื
แกงอีหลอกก็บอกเพิ่นฟังน้ำกินละแกงอีหลอกไปตำบักฮุง
ม ค่ะ แกงอีลอกตำบักหุ่ง ย่างปลาทูเค็มจ้าแล้วก็ลวกผักบุ้ง กับปิ้งลูกชิ้นจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อบัดนี้
มาเด้อจ้า
มาเด้อจ้า
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว นั่งใส่
ไป มาเด้อจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเพี่ยแกงอีหลอกถ้วยบักไง ตำบักฮุง
มาเด้อจ้า
คุยคำเป็นไง อืม แต่บลูก
อืม
สุดยอด
อืมครับ
หื
ครับ
แซ่บ อาหารบ้านเฮา อืม
อืม แบบ
ยังเฮ็ดละโงกวะ
อันนี้เห็นไหม
เฮ็ดละโงก คุยตำหุ่ง
อืม
เด้อพี่น้องกันมาคุยตำหุ่ง โรงเรียนฉันได้เปิดเทอมเลยพี่น้องเลย อยากจะนำโควิด คุยคำใหญ่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ หนานี่หนาอีหลอกหนาเฮ็ดเนาะพี่น้อง
ฝนตก
มันตก เห็ดลูกเห็ด ใช่ปะ อร่อยเวอร์สิ จำปลาทูเค็มพี่น้อง ปิ่งปลาทูเค็มยังแสบเพื่อ
อืม
คิดฮอดบ้านอีกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยได้กินอาหารแบบ สิลอยไปหาเก็บเห็ดอยู่พี่น้อง พ่ออ้วนก็แม่แค่เพิ่นก็ฝากไม่กินย่านลูกบ่ได้กิน ทั้งไก่ ทั้งแม่เป้ง ทั้งอีหลอกเฮ็ดมาให้พร้อมเรียบร้อย โอ้แซ่บพี่น้องเอ้ยมามา ลูกสาวนางกินบ่ปากบ่จริงเลยจักแซ่บบ่แซ่บ หิวหลายบ่
หิว
แรง
เก้าโมงกว่าเหรอ
พอแล้วบ่ได้ทันได้กินข้าวซ้ำ
งาน
อืม
กินอย่างดีเนี่ยบัดนี้หลายอย่าง
แซ่บทุกอย่าง
เอาเข้าไป บ่ได้ยิน มาได้จ้า อ่า แซ่บแซ่บ
อืมแกงใส่เห็ดเผาะแซ่บครับพี่น้อง
เดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวกันนะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้นะจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องโค้ดหน่อยๆอาหารบ้านๆน้ำเด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
ฝากกันด้วยจ้า